จังหวัดภูเก็ตได้รับประกาศให้เป็นหนึ่งในจังหวัดนำร่อง พื้นที่นวัตกรรมการศึกษา โดยการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามเป้าหมายการศึกษาที่กำหนดไว้ ซึ่งเป้าหมายการจัดการศึกษา พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดภูเก็ต คือคนดีรอบด้าน คนตรงหอก เป็นพลเมืองและพลเมืองโลกที่มีสมรรถนะ สร้างสมดุลระหว่างชีวิตและธรรมชาติ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างผาสุก ผู้เรียนในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ เหมาะสม สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของชุมชน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เชอรี่ ที่จะนำทุกคนไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจของโรงเรียนเกาะสิเหร่ โรงเรียนเกาะสิเหร่ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ถนนเทพประทาน ตำบลรัศดา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต มีพื้นที่ล้อมรอบด้วยทะเล มีชุมชนชาวเลแหลมตุ๊กแก ที่เป็นอัตลักษณ์ของเกาะสิเหร่ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง เพราะมีทรัพยากรทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ถือเป็นแหล่งอาหารที่สร้างรายได้ให้ชุมชน และเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนที่สำคัญ ของนักเรียนโรงเรียนเกาะสิเหร่ การจัดการเรียนการสอนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของโรงเรียนเกาะสิเหร่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ใช้ชุดรายวิชา การประกอบอาหาร จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง ทุกวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 12:30 น.ถึงเวลา 13:30 น.
ซึ่งในวันนี้เราขอนำเสนอผลการจัดการเรียนการสอน ชุดรายวิชา การประกอบอาหารของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนเกาะสิเหร่ บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ณ หาดศิลาพันธ์ สู่ผลงานนวัตกรรมการศึกษา Cooking with หอยติด ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับครูแซมครับ
สวัสดีค่ะแก้วค่ะ สวัสดีค่ะมิ้วค่ะ
สวัสดีค่ะน็อตค่ะ
สวัสดีครับไทเกอร์ครับ
สวัสดีครับเสือครับ
วันนี้เราอยู่กันที่
หาดศิลาพันธ์ ชุมชนเกาะสิเหร่ ตำบลรัศดา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเด็ก
หาหอยติ
ๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย
คอยด้วยคอยด้วย เดี๋ยวไปด้วย เอ้ย คอยด้วยคอยด้วย เดี๋ยวไปด้วย
เวลาเราหาตอนไหนนะ ตอนน้ำลงนะ ครับหาได้ทุกวันไหม
วันครับ
เราจะรีบหนีครูไปไหนครูไปด้วยด้วย จะไปไหน จะไปหาหอยใช่ไหมไปเลยครูไปด้วยไปเลย
การจัดการศึกษา พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของโรงเรียนเกาะสิเหร่ มีกระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างหลากหลาย โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน Active Learning เน้นการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และสามารถนำสิ่งที่รู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตได้ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ความภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข